สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำการแก้ปัญหา รถยนต์ครับ <coughs> มีปัญหาสตาร์ทติด สักพักหนึ่งก็ดับ เราทิ้งไว้อีกสักสิบนาทีมาสตาร์ทใหม่มันก็ติด มีอาการวนแบบนี้ครับ อ่า ตอนนี้เราจะแก้ปัญหาอย่างไรครับ เมื่อเราเจอแบบนี้สำหรับรถยนต์ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีปลั๊ก โอ บี ดี ทู ติดมากับรถครับ ตอนนี้เราก็จะต้องใช้เครื่องมือเพื่อทำการเช็คโค้ดนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยเราได้ทำการเช็คโค้ดมาครั้งหนึ่งแล้ว พบรหัส ยู สองหนึ่งศูนย์ห้า รหัส ยู สองหนึ่งศูนย์ห้า เนี่ยแปลข้อมูลของมันออกมาก็คือ กล่อง อี ซี ยู ไม่สามารถติดต่อสื่อสารกับระบบเซ็นเซอร์ภายในรถยนต์ได้ครับสำหรับรถยนต์รุ่นนี้เป็นเชฟโรเลต ซาฟิล่า รหัสเครื่องยนต์ แซด หนึ่งจุดแปด เอ็กซ์ อี ก่อนอื่นครับ เราก็จะต้องทำการหาปลั๊ก โอ บี ดี ทู ก่อนครับ สำหรับปลั๊ก โอ บี ดี ทู ของรถรุ่นนี้นะครับ อ่า ก็จะอยู่ใต้เบรกมือนะครับ เราก็ทำการล้วงแคะแกะเกา เอาพลาสติกหุ้มออกมานะครับ พลาสติกใต้เบรกมือ แล้วเราก็จะพบปลั๊ก โอ บี ดี ทู ตรงนี้นะครับ นะครับ กล้องไม่สามารถจะถ่ายให้ดูได้นะครับ เราก็เสียบปลั๊กเข้าไป ปั๊บ นะครับ เสียบปลั๊กแล้ว ขึ้นระบบแล้วนะครับ เราก็ทำการออนกุญแจครับออนกุญแจแล้วเราก็นะครับ เลือกนะครับ เลือกหน้าจอไปที่รูปเครื่องยนต์แล้วคำว่า โอ บี ดี แล้วก็กดโอเคนะครับ พบรหัสหนึ่งตัวครับ ริวโค้ดนะครับ นะ P ศูนย์ หนึ่งศูนย์ศูนย์ Mass or Volume Airflow A Circuit นะครับ อาจจะมองไม่เห็นนะครับ จากหน้าจอ นะครับ พบหนึ่งโค้ดนะครับ เดี๋ยวเราก็จะลองทำการติดเครื่องดูนะครับ ตอนนี้เราได้พบ รหัสบนหน้าจอ แสดงผลของ รถยนต์นะครับหนึ่งรหัสครับ เป็นรูป รถยนต์ทับด้วยประแจ ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์จะมีอาการ ติด แล้วก็ไม่นุ่มนวลนะครับ ปกติ มันจะมีเสียงที่เงียบกว่านี้ ดูที่หน้าจอแสดงผลนะครับ พบโค้ดขึ้นนะครับ จะเป็นโค้ด รูปรถยนต์แล้วก็มีประแจทับที่รูปรถยนต์นะครับ ก่อนที่หน้านี้เนี่ยขึ้นรหัส U สองหนึ่ง ศูนย์ห้า ก็จะมีรูปถนนลื่นผสมเข้ามาอีกหนึ่งอย่างนะครับ รูปถนนลื่น ก็จะขึ้นสองโค้ดนะครับ รูปรถยนต์ ทับด้วยประแจแล้วก็ นะรูปเครื่องหมายถนนลื่น นะขึ้นรหัส U สองศูนย์หนึ่งห้า หลังจากที่เราได้ทำการสั่งอะไหล่มาแล้ว แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณหนึ่งสัปดาห์ เราก็มาทำการเช็คโค้ดกันอีก ผลปรากฏวันนี้เนี่ยขึ้นแค่โค้ดเดียวนะครับ เป็น แมสแอร์โฟ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการเปลี่ยนแมสแอร์โฟกัน